แสนล้านหมื่นล้าน ล้าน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 
หมื่นล้านหมื่นล้านและหมื่นล้าน อาจารย์แม่สุพาน ครับ
ของขวัญด้วย
ของขวัญหน่อย ครับ อาจารย์ชาลีจะกล่าวอะไรสักนิดไหมครับ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์กล่าวพรให้พรหมดแล้วเดี๋ยวเราไปกล่าวทับพรไม่ได้หรอก
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไม่รู้ว่าผมอยู่เท่าอาจารย์75 95แล้วพอ
โอ้โหบรรยากาศอบอุ่นนะครับวันนี้ ได้ดร.อโนไทยดวงดารามา หัวหน้าพรรคไทยธรรม ดำเนินรายการ ได้ศิลปินได้คุณครูสอน ร้องเพลง จากมหิดลนะครับ เป็นอาจารย์สอนอยู่มหาลัยมหิดล
ไม่ค่ะเรียนจบ
เรียนจบที่
แต่ว่าสอนที่โรงเรียนอินเตอร์ค่ะ
อินเตอร์ที่ไหนครับอินเตอร์
ที่ Concerned International School of St. Andrews
โอ้ที่กรุงเทพเหรอฮะ
ใช่
โอ้โห เก่งจังเลย
ขอบคุณค่ะ